สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife นะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับผมอยู่กับตัวนี้เลยนะครับเป็นเครื่องเล่นเกมนะครับยี่ห้อ MIYOO นะครับ MIYOO แล้วแต่คุณจะเรียกเนาะ นะครับ MIYOO Mini นะครับ Plus นะครับรุ่นนี้นะครับก็ ผมก็ทำการสั่งซื้อมาแล้วก็ทดสอบเล่นแล้วนะครับค่อนข้างจะลื่นไหลดีนะครับมาเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าในข้างในมีอะไรบ้างนะครับตัวกล่องก็สวยงามครับดีไซน์ได้เฉียบขาดนะครับ อันแรกก็จะเป็นอะไรครับเป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็อ่านเข้าใจง่ายดีครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ก็อ่านคร่าวๆนะครับไม่ได้ลงลึกอะไรนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมาดูที่อุปกรณ์ข้างในอีกนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นแผ่นฟิล์มนะครับกระจกในการติดหน้าจอนะครับแล้วก็มีที่เช็ดนะครับ พวกผ้าต่างๆนะครับมีสายชาร์จนะครับเป็นแค่สายอย่างเดียวนะครับเป็น Type C นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น card reader นะครับเอาไว้ลงเกมเพิ่มเองอะไรประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับตัวเครื่องจริงๆมันมีหลายสีนะครับแต่ที่ผมสั่งมาตัวนี้ ก็คือมันไม่มีสีอื่นที่อยากจะได้ก็เลยเอาสีนี้มาจัดดูนะครับสีนี้ก็สวยนะครับออกในแนวแบบว่า Retro หน่อยๆนะครับสีค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับ ดูตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่นะครับ วางฝ่ามือก็เล็กประมาณนี้นะครับ คือเล็กกว่าความคิดตัวเองนะครับคือเท่าที่ดูใน YouTube มามันน่าจะใหญ่กว่านี้นะฮะ โอเคก็ โดยรวมก็จับถนัดมือนะครับมันก็พอเล่นจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กเกินไปนะครับ หน้าจอประมาณนี้นะครับ ถ้าเราติดฟิล์มเข้าไปนะครับก็พอดีอ๋อจะเล็กกว่าอย่างเงี้ยจะเล็กกว่านะมันไม่คลุมทั้งหมดนะครับฟิล์มที่เขาให้มานะครับ ฟิล์มกระจกนะครับแต่นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับก็จะมีปุ่มทิศทางนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี select start มี X Y A B เหมือนตามปกตินะครับอันนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็มี volume นะครับมี power แล้วก็ข้างหลังก็จะมีปุ่ม R1 R2 L1 L2 นะครับประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เนาะ แต่ผมยังแกะไม่ได้เลยแข็งมากเลยเลยไม่แกะดีกว่านะครับกลัวเล็บหักนะครับเดี๋ยวเป็นรอยอะไรช่างมัน ก็ตามนั้นนะฮะมันมีประกันอยู่นะครับผมซื้อจากร้านที่มีประกันนะครับบางร้านอาจจะถูกกว่านี้แล้วก็ไม่มีประกันอันนี้ก็ต้องวัดดวงเอานะครับบางร้านส่งจากจีนก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะยังไงนะครับแต่นี่ผมซื้อแบบมีประกันจากร้านนี้นะ ประกันปีหนึ่งนะครับ แล้วตรงล่างข้างล่างต่อนะครับข้างล่างก็จะมี Type C นะครับแล้วก็จะมีแจ็คหูฟังนะครับและอันนี้นะครับช่องเสียบการ์ดนะที่เราลงเกมเข้าไปนะครับอันดับแรกเลยกดค้างเพื่อจะเปิดนะครับประมาณ1วินะครับ เสร็จแล้วโลโก้ขึ้นก็ปล่อยนะครับMIYOO นะครับ MIYOO Linux Game นะครับ อันนี้ก็จะมีหลายเกมคอนโซลที่รวมมาในเครื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็รอ loading สักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เมนูนะครับ มี favorite นะครับ มีเกม มี expert นะครับแอปนะครับ ที่ใช้หลักๆก็จะมีในแอป แอป setting แล้วก็เกมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูที่ setting ก่อนนะครับ setting ก็จะมีแบบเซต Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็เซตภาษาเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความสว่างนู่นนี่นั่นนะครับ timer ในการ sleep นะครับ กดออกก็กด B ออกนะครับ แอปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เท่าที่ทดสอบนะครับ ก็จะมีแค่ธีมนะครับ ธีมที่เราจะเปลี่ยนเอานะครับ อันนี้เป็น theme standard นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมันจะมีหลายอันนะครับ อย่างอันนี้ standard ที่มากับเครื่องเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mario นะ ก็จะมีเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัว Pac-Man แล้วก็เป็นตัวเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี Pac-Man มีหลายแบบครับประมาณ 5-6 แบบเนี่ยนะฮะก็แล้วแต่เลือกนะ นะครับผมเลือกเป็น Mario แล้วกันนะ ผมเลือกเป็น Mario นะ กด A นะครับ install นะครับ มันก็จะลงธีมใหม่ให้เรานะครับ โอเคแล้วเราออกไป ธีม Mario ก็จะมีเสียงนี้ด้วยนะ คราวนี้เราเข้าเกมดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน นะครับ มันก็จะมี Search นะครับ Search เกมเลยนะครับ หรือว่าก็จะเลือกเครื่องนะครับเอาเครื่องอะไรดีนะครับ นะครับ ผมเลือกเป็น Play 1ดีกว่านะครับ ผมเลือก Play 1นะครับ ก็จะมีหลายเกมให้เลือกเลยนะครับสำหรับร้านนี้เขาก็ลงมาให้เยอะแยะเลยนะครับ ผมเลือกเป็นอะไรดี Street Fighter แล้วกันนะ กด A เข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่เกมแล้วก็รอโหลดสักครู่นะครับ นะครับ ก็ gameplay นะครับ ก็คุ้นเคยอยู่นะครับ ภาพก็จะสวยที่สุดภายในเกมต่างๆ ในนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น PlayStation เนาะนะครับ นะครับ ลอง test ให้ดูคร่าวๆเนาะ อันนี้เป็นเกมที่ผมชื่นชอบมาก ก็มีหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ polygon หน่อยๆนะ LR ก็ใช้ได้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เตะเบา เตะกลาง เตะหนักนะ ตามปกติเลยนะครับ เวลาออกเราก็กดตรงนี้เลยเมนูนะครับ ก็ออกจากเกมเลยนะฮะ เราสามารถที่จะดูเกมที่คาอยู่ที่เราเล่นนะ เรากดเมนูเสร็จใช่ไหมครับ เรากดซ้ายขวาเนี่ย มันก็จะสวิตช์ไปเกมต่างๆที่เราเปิดค้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็สามารถเข้าเกมที่คุณเปิดค้างเนี่ยเข้าไปเล่นต่อได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราเปิดค้างไว้นะครับ เต็มไปหมดนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปออกไปเมนูใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดอยากจะออกจากตรงนี้ก็กด B ออกไปนะครับ ก็ B ออกไปนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องอื่นได้นะครับ หลากหลายมาก อยากเล่นเครื่องไหนก็เล่นไปนะครับ เสียงก็จะเป็นแบบโมโนเนาะนะครับ ก็อันนี้จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับเกมบอยหน่อยๆนะครับ โดยรวมโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้เลยนะฮะ ข้างบนนี้จะมีไฟด้วยนะครับบอกสถานะแบตเตอรี่เนาะนะครับ โดยรวมดีมากครับ ประทับใจนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยแหลกไม่ค่อยค้างหรืออะไรนะครับ เพราะเขาบอกว่ามีการ์ดจอในตัวด้วยเนาะ การ์ดจอแยกนะครับ ไม่ได้เหมือนกับเครื่องรุ่นก่อนๆนะครับ ที่แบบว่า เล่นแล้วแบบ กระตุกบ้างช้าบ้าง โหลดไม่ได้บ้าง เกมนี้ไม่ไหวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค วันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวยงามมีหลายสีนะครับ มีทั้งสีดำ สีม่วงอะไรอย่างเงี้ย สีขาวอะไรเงี้ยลองไปดูได้เลยนะฮะ ยังไงถ้าสนใจนะครับ ตอนนี้เขาก็แถมกระเป๋าด้วยนะ ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะ นี่กระเป๋างี้เลย สวยงามนะครับ คุณก็ ใส่เข้าไปได้ ใส่ยางเข้าไปด้วยนะ ใส่อย่างนี้นะก็ปิด พกไปไหนก็ได้นะครับ เวลาคุณเบื่อๆคุณก็หยิบมานะครับ คิดถึงยุค 90 หน่อยนะครับ เล่นเกม ไม่ปวดตานะครับ เกมแบบนี้นะครับ เล่นได้ทั้งวันนะ ไม่เหมือนกับเกมในมือถือหรือว่าเกมยุคใหม่ๆนะเล่นแล้วปวดตานะ <laughs> หรือว่าแก่แล้วก็ไม่รู้อ่ะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ กดตามลิงก์ได้เลย แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ MIYOO นะครับ เกม Handheld นะครับ ในยุค 90 นะครับ จัดไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ AP Techlife ผมชาญนะครับ ไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ